และแล้วเมยก็โดนผีจับหัวค่ะทุกคน เดี๋ยวจะมาดูกันว่าการเป็นแฟนเป็นผู้หญิงอ่ะมันช่วยทำผมให้เราได้จริงๆใช่ไหมคะ และนี่คืออะไร
อ๋อ
อ้นเคยทำผมให้สาวคนไหนบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดีสไต
คนดีซ่า
ล์ โอเคคลิปนี้นะคะเมยจะให้แฟนของเมยทำผมให้เมยค่ะทุกคน
ใครวะ
และแล้วเมยก็โดนผีจับหัวค่ะทุกคน การที่มีแฟนเป็นผู้หญิงอะเราอะเคยพูดข้อดีไว้แล้วในคนดีขอแชร์และหนึ่งในนั้นมันก็จะมีเรื่องของแบบการดูแลตัวเองช่วยกันแต่งหน้าทำผมเลือกเสื้อผ้านู่นนี่นั่นให้เราอะไรอย่างนี้คลิปนี้แหละจะมาขยายความว่าเดี๋ยว
เพราะคุณคิดผิด
เดี๋ยวจะมาดูกันว่าการเป็นแฟนเป็นผู้หญิงอะมันช่วยทำผมให้เราได้จริงๆใช่ไหมคะสำหรับคู่อื่นเขาอาจจะได้นะ
เออคนอื่นอาจจะได้
แต่สำหรับอ้วนนี่
อาจอาจจะดีกว่าก็ได้อาจจะดีกว่าก็ได้ใครจะไปรู้
ถ้าถ้าถ้าม้วน วันนี้จะเป็นแบบขอเป็นทรงคลาสสิกเป็นทรงที่เด็กผู้หญิงทุกคนต้องเคยทำไม่ว่าจะทำให้ตัวเองหรือแม่ทำให้หรือว่าไปทำให้เพื่อนคิดว่ามันน่าจะรอดสำหรับคนดีของเมยโอเคเอาขอขอแค่สองทรงพอแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าฉันมีแฟนเป็นผู้หญิงแฮชแท็กนี้มันจะเหมาะสมกับฉันไหม
หรอ
เริ่มจากทรงที่หนึ่งนะคะขอเป็นทรงที่ผู้หญิงทุกคนจะชอบทำเวลาไม่ได้สระผมนั่นคือทรงอะไรคะ
กิฟหนีบเหรอ
ไม่ใช่ ทรงแบบ
มวยมวยเหรอ
เอ อถูกต้องทรงบันบันนั่นเองเอาคันนี้วันนี้ไม่ขอเป็นบันสูงๆหน่อยประมาณนี้ ตรงนี้เลยนะโอเคนะเป็นบันเหมือนที่อ้วนเคยทำอย่างเงี้ย
หรอ เฮ้ยแต่เราทำเราทำง่ายมากเลยนะเราทำมาแล้วเราก็ม้วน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 อย่างเงี้ย
ก็นั่นผมอ้วนไงแต่คราวนี้ผมเขาดูสิว่าจะทำไงให้เขาโอเคค่ะมาเริ่มที่ทรงแรกเลยนะคะทรงเบสิกมาดูสิคะว่าแฟนของหนูจะทำให้หนูได้ไหม โอเคเริ่มได้
เอาเป็นทรงนั้นใช่ไหม
ช่างทำผมก็ต้องอยู่ข้างหลัง
เธอ
ฮะ
พุงมาชนหลังเธอไหม
เธอเหมือนเขากำลังรู้สึกเหมือนเขาแบบกำลังเล่นรถบัมป์ไปแกเออชอบอะเอาอีกแล้ว
หรอ
โอเคมาทรงแรกนะคะ
จริงๆพิ้วกว่านี้อีกนะแต่เมื่อกี้การแสดง
อ๋อปกติเขาไม่เห็นทรงนี้อ้วนใช้หวีเลย ทำไมผมเขาต้องใช้หวีด้วยหรอ
ฮะ ก็ผมเธอมัน
รังเกียจหรอ
จะว่างั้นก็ได้
อ้วนเมื่อกี้อ้วนจะหวีหวีจะหวีคิ้วเขาแล้วอะ
คิ้ว
เอาสวยๆนะ เอาสวยๆเหมือนที่แบบว่า มัดออกไป ออกไปซื้อของที่ตลาดแล้วแบบเฮ้ยภูมิใจอะแฟนทำผมให้อ๋อเจ็บ
นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออ
ตอนฝรั่งเอา
เธอหวีขึ้นไปเกินนะทรงนี้คือง่ายมากง่ายโคตรแต่อ้วนทำไม่สวยนะ อ๋อ อ๋อ คนนี้ผมขาดดังก๊อกเลย ใช่เหรอ เออ
นี่ ใช่ไหม ใช่ไหม
น่ารักไหมอะคะทุกคน
ได้ไหม
ได้ไหมคะทุกคน
ต้องทำผมบางบางอย่างเงี้ย ได้ไหม
<laughs> น่ารักไหมคะทุกคน
ได้ไหมอ่ะ
แล้วความน่ารักไหมล่ะ
เออ
ว่าแล้วนี่คืออะไรแป๊บนึงดูกระจกก่อนแล้วนี่คือ
อ๋อ
แล้วนี่คืออะไร
ปล่อยผมไง
ปอยหวานเหรอแล้วทำไมข้างนี้ไม่มีอะ
ปล่อยหวาน เออ นั่นดิ
สูงมากเลยอะ
เออ ถ้าเมื่อกี้เธอบอกให้อยู่ตรงนี้ไหมเหรอ
ไม่ก็ก็คือสูงนั่นแหละก็ได้อยู่นะเดี๋ยวดูข้างหลังก่อน ได้ไหม
ได้ ได้อยู่นะ
โอ้ นี่คือรอยอะไรอะแผ่นดินแยกเหรอหัวล้านเหรอหรืออะไร
หัวล้าน เหมือนรอยหัวล้าน เนี่ย เหมือนรอยหัวล้านเนี่ย
จุ๊บเลย
ไม่
จุ๊บเลย
ไปหันไปได้แล้ว
หมายถึงว่าให้จุ๊บหมายถึงให้จุ๊บหน้าผาก
ไม่เอาเดี๋ยวนะหน้าผากเป็นสิว
เอาไหมไม่กลัว
ไป
เฮ้ยเขาลืมบอกไปอะว่าจริงๆน่ะ ถ้ามันน่าจะทำแบบมาเล่นเป็นเกมแล้วให้คะแนนปะ
ไม่เป็นไรเธอทุกคลิปเราก็งงอยู่แล้วเราเราก็งง
แบบ เต็มสิบให้เท่าไหร่อย่างเงี้ย
เราก็งงในคลิปอยู่แล้วเออ
โอเคงั้นมาเริ่มใหม่นะคะ
อ่ะมาคลิปที่สองเอา
ทุกทุกทรงผมเต็มสิบเราจะให้เท่าไหร่
ทรงนี้เท่าไหร่อ่ะเธอให้เท่าไหร่
ทรงนี้จากที่เมยขอดูกระจกอีกรอบหนึ่งความน่ารักของทรงนี้ก็คือต้องมัดยังไงให้มันดูแบบเซอร์เซอร์นั่นแหละต้องอย่าให้มันเรียบมากไม่งั้นหัวมันจะดูแบน แล้วก็ ต้องมัดเหมือนไม่ได้ตั้งใจมัดมันจะได้ออกมาเซอร์เซอร์แต่อันนี้เมยว่าเหมือนมันสูงไปคนนี้เขาเหมือน
เอาเหรอ
เขาเหมือนนี่เลยอะเหมือนแบบ
มูหลาน
เออเหมือนอะไรที่แบบเหมือนเหมือนตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างอะจะมีโดนหักคะแนนตรงนี้นิดนึงที่เธอทำเป็น
หัวล้าน
รอยแผ่นดินอะเอออันนี้คือถ้าออกไปข้างนอกนี่เขินเลยนะเธอ
เหรอ
แต่ถ้านอกนั้นก็ ก็ได้อยู่ไหมคะอ่ะ ทรงนี้เต็มสิบเมยให้ เก้าจุดห้า
อุ้ยทำไมเยอะจังอ่ะไหนบอกแผ่นดินแยก
ก็คนดีอ่ะก็เป็นแฟนแฟนทำให้ต้องให้เยอะ ทรงต่อไปเป็นทรงที่ basic แบบสุดๆเด็กผู้หญิงทุกคนต้องเคยทำทำไปโรงเรียน
เมื่อกี้ยังไม่ basic อีกเหรอเราว่าเมื่อกี้ basic สุดแล้ว
อันอันอันนั้นมันเหมือนเป็นเด็กผู้หญิงโตๆหน่อยเริ่มเป็นวัยรุ่นหน่อยทำทรงแบบเซอร์ๆน่ารักน่ารักใช่ไหมแต่อันนี้เป็นทรงที่แบบลดอายุลงมานิดนึงให้ทุกคนทายนั่นคือทรงอะไรคะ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  ถูกต้องค่ะ
ทรงอะไร
เออถักเปียสองข้างแต่คราวนี้ถักเปียมันมีหลายแบบมากเลยมันจะแบบเป็นก้างปลามันจะเป็นแบบถักเฉยๆเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยแต่คราวนี้เขาจะให้เธอแสกกลางสองข้างแล้วก็เธอก็ให้แบบถักตั้งแต่เป็นก้างปลาตั้งแต่ติดหนังหัวเลย
แสกเดี๋ยวขอขอมองในกล้องหน่อยแสกกลางข้างหน้าอย่างนี้เหรอ
ใช่แสกกลางให้มันกลางเล่าให้ฟังหน่อยโรงเรียนเวลาไปโรงเรียนต้องทำผมทรงอะไรไป
เวลาไปโรงเรียนต้องถักเปียทุกวันเลยอ่ะ
เพราะว่าโรงเรียนปางเป็นโรงเรียนที่เด็กผู้หญิงต้องไว้ผมยาวแล้วก็ถักเปียสองข้างทุกวันค่ะทุกคน
ใช
แล้วคนนี้คนนี้เขาก็จะมีเหมือนกับความหลอนน่ะเป็นความทรงจำที่ไม่ค่อยดีนะคือด้วยความที่พอเขาต้องโดนถักเปียทุกวันแล้วบางทีเขาก็ไม่ได้อยากถักเปียเขาก็จะ
่ อืม แอนตี
anti anti ทรงผมนี้ไปเลย
้
พอเจอผู้หญิงถักเปีย คนนี้ก็ชอบพูดว่าไม่ชอบไม่ชอบผู้หญิงถักเปีย
มันหลอนน่ะ
มีช่วงหนึ่งอะเมยอะถักเปียไปแบบไปเที่ยวไปไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพอคนดีเห็นคนดีบอกว่าไม่ถักได้ไหมไม่ชอบ
อืม
มันก็เลยแบบเฮ้ยกูทำอะไรผิดวะอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งแรกเลยนะ
เขาเห็นคนถักเปียแล้วมันเอียนอะมันจะอ้วกเหมือนมันหลอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเราก็เลยแบบอ๋อเหรอไม่ชอบผู้หญิงถักเปียเหรอ ตั้งแต่นั้นมาเมยก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงการถักเปียก็แทบจะไม่ถักเลย ทุกครั้งที่จะถักก็จะแบบถามเธอว่าเออถักได้ไหมขอถักได้ไหมอยากถักจังอะไรอย่างเงี้ยแรกๆตอนที่แบบเป็นเด็กๆอ่ะเขาจะซีเรียสมากเขาจะไม่ให้ถักเลย
อืม
แต่พอมาช่วงหลังๆพอเริ่มโตขึ้นเขาก็แบบเออเข้าใจนะว่าเราอยากแบ๊วอยากลดอายุอะไรอย่างเงี้ยเออบางคลิปเขาก็จะให้เราถักผมเออคนดีแป๊บนึงได้ไหมทุกคนค่ะแป๊บนึงนะคะ มันไม่เห็นหน้าคนดีเขาอยากให้มาเห็นหน้าคนดีด้วย ก็คือเราก็จะปรับกันเร็วๆแบบนี้เลยนะคะ
เออ
อ่า นี่เห็นอ้วน โอเค แล้วก็งอลงมานิดนึง
ถ้าใครที่พ่อแม่ถักก้างปลาไม่ได้ก็มาให้เพื่อนถักที่โรงเรียน
อ้วนเคยทำผมให้สาวคนไหนบ้าง
อ๋อทำให้เพื่อนๆไง
แล้วใครอีก
แค่นั้นแหละ
แล้วมีกิ๊กเปล่า
ไม่อะไม่ชอบไม่ชอบให้คนที่ชอบถักเปีย
เราไปถักให้เขาเปล่า
ไม่เคยอะ
แม่จริงอะอ้วน
จริงก็เนี่ยถักให้เธอ
นี่จริงอะ
จริง
ทำไมถึงไม่ชอบถักให้เขา กลัวจับแล้วเจอรังแคแล้วก็จะเกลียดเขาอย่างเงี้ยเหรอ
กลัวหัวเหม็น
เวลาเขาหัวเหม็นไหม
ไม่เหม็นเพราะเพิ่งสระ
แล้วผมนิ่มไหม
นิ่มแต่ผมเมยอ่ะผมเมยเส้นเล็กเลยแบบว่าขาดง่าย
แต่ผมไม่เล็กนะคะ แบตหมดอ่ะอ้วน
ฮะ
แบตหมด
อ่ะนึงนึง
<laughs> ยังถักไม่เสร็จเลยแบตหมดแล้ว นี่เตรียมหนังยางมาด้วย หนังยางที่ เอฟ ซี ส่งมาให้
น้องอะไร
น้องโฟปะ
น้องโฟส่งมาให้
คู่กันเลย จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วแบตจะหมดแล้วอ้วน เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนแบตก่อนนะคะทุกคน เอ๊
ชาร์จไว้ปะ
ไปเปลี่ยนแบตมาแล้วอีกครั้งหนึ่งครับ
เอ๊ะเสร็จละ
โอเค
เอ๊ะ
มา
ที่ข้างนี้ผมเยอะเหรอข้างนี้ผมน้อยเสร็จแล้ว
โอเค ไหนดูหน่อยสิ
สวยไหม
ไปดูข้างหลัง ให้ทุกคนดูข้างหลัง
เป็นไง
ผ่านไหม
เห็นปะ
มันไม่เท่ากัน
อืมมันไม่เท่ากัน อุ้ยข้างนี้เยอะกว่าเยอะเลยอะ
เต็มสิบให้ เก้าจุดห้า
เวอร์เวอร์ก็ให้ตามความจริงเลยไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบอวย
ให้เก้าจุดห้าเพราะว่ารักอ้วน
เพราะว่า
เพราะว่าอ้วนทำผมให้ก็ได้หมดเลยก็น่ารักหมดเลย
แสกเบี้ยว เพราะว่าแสกเบี้ยว
ตรงนี้ทุกคนให้เท่าไหร่เม้นมาบอกกันหน่อยนะคะ เป็นไงคะทีมมีแฟนเป็นผู้หญิงรอดไหมคะ โอเคค่ะทุกคนจบแล้วค่ะ แค่นี้แหละค่ะ
จบแล้วค่ะ
คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ยสวัสดีค่ะ